สวัสดีครับผมบูช่อง otaku_blue นะผมนะคลิปนี้เราก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะแนว ชีวิตประจำวันเลิฟคอมความรักในโรงเรียนนั่นเองนะผมนะซึ่งเป็น เรื่องที่ได้ประกาศจบทางญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะผมนะซึ่งนั่นก็คือ จิเอริ วุ่นนัก รัก 8 เมตรนั่นเองนะผมนะ ของผู้แต่ง Wataru Mitogawa นะครับผม จากสำนักพิมพ์siam inter comics นั่นเองนะครับในไทยมีหมด5เล่มญี่ปุ่นมี6เล่มจบนั่นเองนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่า ตัวเนื้อเรื่องเนี่ย น่าสนใจอย่างมากแล้วก็ลายเส้นก็ดีมากเช่นเดียวกันเป็นไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนเลยนะครับ รายละเอียดภายนอกเนี่ยคือตัวของปกนะครับผมมันจะเป็นปกมันนั่นเองนะซึ่งแต่ดีไซน์ของตัวปกอ่ะมันจะมีกรอบใช่ไหมแล้วก็มีตัวละครอยู่ผมว่าจัดองค์ประกอบได้ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สีสันที่เล่นตัดกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุมโทนเลยเดียวกันเลยนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อมาก็จะเป็นด้านข้างนะผม ก็จะเป็นสำนักพิมพ์ชื่อเรื่องแล้วก็ชื่อผู้แต่งนั่นเอง แล้วเป็นด้านหลังนะครับ เป็นเล15บวกนะผมนะ comedy ecchi romance นั่นเองนะครับผมชื่อภาษาชื่อภาษาญี่ปุ่นก็อยู่ตรงนี้นะ ก็เรื่องย่อนะผมนะผู้ที่ย้ายโรงเรียนมายังห้องของโคทากิยูเมจินักเรียนม.ปลายธรรมดาก็คือ โอมิเนะจิเอริเพื่อนสมัยเด็กที่ตัวโตขึ้นจนสูงถึง8เมตรนั่นเอง ยูเมจิถูกมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยที่คอย support การใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนของจิเอริชีวิตประจำวันของทั้งคู่ที่ความสูงแตกต่างกันช่างเต็มไปด้วยความใจเต้นตึกตัก ความสูงต่างกันแล้วมันยังไงเล่าแล้วความที่แหกมาตรฐานได้เปิดม่านขึ้นแล้วนั่นเองนะผมนะซึ่งบอกเลยว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะทำมันน่าสนใจมากเลยเพราะว่าแนวนี้ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้เรามาดูรายละเอียดภายในกันครับ เริ่มจากปกในก็เป็นคลีนนะครับผมนะ ปกในก็ทำมาสวยนะสำหรับผมผมชอบเลยนะปกในเนี่ย ก็เปิดมาหน้าแรกจะไม่มีกระดาษสีนะครับผมนะ เล่มนี้มีหมด10ตอนแล้วก็มีการ์ตูนแถม1ตอนนะครับ ประเดิมมาด้วยลายเส้นนะผมนะลายเส้นของตัวละครเนี่ยบอกได้เลยว่าลายเส้นตัวละครทำมาได้ดีมากแล้วก็สวย มากๆเลยทีเดียวนะผมนะรวมถึงลายเส้นขององค์ประกอบของฉากต่างๆที่เก็บ detail ได้ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะผมนะเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ทำลายเส้นมาได้ลงตัวอย่างมากนะครับก็ ลายเส้นของเรื่องนี้ผมให้ไปเต็ม 5 เลยนะครับผมนะทำมาได้ดีมากสื่ออารมณ์ได้ดีมากและอ่านแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกตามของกับตัวละครเลยนั่นเองนะครับต่อมาเป็นส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมมองว่าในฉากที่จะเป็น comedy มันก็ comedy จ๋านะสนุกมากนะในฉากที่มันจะเป็น romance เนี่ยมันก็เรียกความ romance ได้ดีอย่างมากเช่นเดียวกันนะผมนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเพราะฉะนั้นคะแนนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ให้ไปเต็ม 5 เช่นเดียวกันนะครับผม นะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะมากสำหรับเรื่องนี้นะเพราะว่ามันดีมากนั่นเองที่ว่าเรื่องเป็นความหายาก ของเรื่องนี้นะว่าผมนะต้องบอกเลยว่าหาได้ไม่ยากหรอกครับเพราะเป็น siam intercomics คุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของ ตัวของ siamintershop.com ได้เลยนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือคุณสามารถไปหาซื้อตามหน้าร้านได้นั่นเองนะผมนะถ้ายังมีอยู่นะครับผม ในเรื่องของราคามัน rate ไม่เกิน100นะผมนะก็ประมาณ ผมซื้อมาเท่าไหร่วะ ประมาณ90ถึง95 บาทประมาณนี้นะผมนะ ราคาไม่ได้แรงมากเลยนะครับ ก็ถ้าซื้อแบบหน้าร้านก็จะได้ประมาณ77 บาทนะจากยักษ์ช็อปมันมีส่วนลดของสยามอินเตอร์อะไรของเขานั่นแหละนะลด 15% หรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถือว่าหาซื้อได้ง่ายแล้วก็น่าเก็บนะผมนะต่อมาเป็นความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นั้น ผู้แต่ง Wataru Mitogawa เนี่ยเป็นผู้แต่งคนเดียวกับที่แต่งเรื่อง Red Sister นั่นเองนะผมนะซึ่ง ค่อนข้างที่จะต่างแนวกันใช่ไหมแต่เขาเป็นผู้แต่งคนเดียวกันนะครับผมนะซึ่งในไทยก็มีลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันเป็นของ siam inter comics เช่นเดียวกันด้วย4เล่มจบนะหาข้อมูลมานะครับเรื่องนี้ก็เป็น6เล่มจบในไทย5เล่มแล้วเร็วๆนี้ก็คงจะมาแล้วนะสำหรับเล่มจบนะเร็วๆนี้ถ้าเขาไม่ดองเหมือนเรื่องหนึ่งนะครับผมนะ ก็ ในส่วนของเนื้อเรื่องผมจะขอขยายเพิ่มจากที่เปิดเนื้อหาไปแล้วกันคือเนื้อเรื่องเนี่ยเขาปูมาได้ดีมากนะผมนะคือพล็อตเรื่องคือเพื่อนสมัยเด็ก เนี่ยคือพระเอกเราเป็นเพื่อนสมัยเด็กของจิเอริที่สูง8เมตรเนี่ยแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งจิเอริได้ย้ายเข้ามาที่มัธยมปลายที่เดียวกับพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมนะจึงเกิดเป็นความว่าวุ่นใจที่ทำให้ใจเต้นตึกตักกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าเนื้อเรื่องทำมาที่น่าสนใจมากนะถึงในฉาก comedy เนี่ยคือมันก็ comedy จ๋าจริงๆอ่ะคือแบบ ใช้ได้เลยนะค่อนข้างจะลงตัวครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะก็ผมให้จริงให้ไปเต็ม5เลยนั่นเองนะถือว่าคุ้มค่าอย่างมากต่อมาเรื่องของลายเส้นเนี่ยลายเส้นของตัวละครเนี่ยทำมาได้สวยมากนะครับผมนะแล้วก็การสื่ออารมณ์ตัวละครก็ทำมาได้ดีมาก ลายเส้นของฉากก็ทำมาได้ดีมากไม่มีเผาเลยนั่นเองนะสำหรับเล่มแรกนะครับผมคือบอกได้เลยว่า น่าสนใจและน่าเก็บจริงๆกับราคาที่ไม่เกิน100 บาทเท่านั้นนะผมนะและจบแค่6เล่มเท่านั้นถือว่าน้อยมากนะผมก็ ถ้าใครสนใจเลิฟคอมที่ความสูงต่างกันเยอะมากแต่เป็นความรักในโลกโรงเรียนก็แนะนำเรื่องนี้ครับผมนะจิเอริวุ่นนักรัก8เมตรจากสำนักพิมพ์ siam inter comics ของผู้แต่ง Wataru Mitogawa นั่นเองนะผมนะถ้าสำหรับใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อที่ siamintershop.com หรือจะเป็นหน้าร้านนั่นเองนะผมนะถ้ายังมีอยู่นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่เสียไปอย่างมากแล้วก็พูดได้เต็มปากเลยว่า ต้องลองอ่านดูถ้าคุณเป็นคนชอบเลิฟคอมจริงๆนะเรื่องนี้น่าอ่าน อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมจะแนะนำนั่นเองนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ